จ้าเพื่อนๆวันนี้ยายพินจะพาเพื่อนๆมาดู บอนยายพินนะถ้าผิดพลาดพลั้งไปชื่ออะไรไม่ถูกต้องก็ยายพินก็กราบขอโทษด้วยนะจ๊ะเพราะยายพินเพิ่งเล่นบอนได้ 3-4 เดือนจ้ะ ถามว่าวันนี้ยายพินทำไมถึงมาแนะนำบอนเพราะว่าวันนี้คนเมืองกาญที่ซื้อบอนยายพินไว้เยอะๆเขาจะมารับบอนกลับไปเมืองกาญแล้วจ้ะ ขุนแผนกับขุนช้างจะพานางพิมพิลาไลย ไอ้ไม่ใช่นางพิมพ์อะไรนะศรีมาลา พาศรีมาลาเนี่ย นี่คือศรีมาลานะจ๊ะ อาจารย์บอลที่ได้มาเขาให้ยายพินมาในนามศรีมาลาจ้ะ นางวิมาลาไม่ใช่ศรีมาลา อยู่ในคุ้มขุนแผนจ้ะ นางวิมาลาไม่ใช่ศรีมาลาจ้ะยายพินเรียกผิดเนาะวิมาลาจ้ะ ยังอยู่ในตับขุนแผนจ้ะเนี่ยเดี๋ยว นางวิมาลาก็จะไปไอ้นี่และอินิเวศกุมาร บอนกาบนะจ๊ะเวทกุมารและอินี้ ยายพินไม่แน่ใจว่า ฤาษีมงคลหรือเถนฝาดนะจ๊ะเพราะยายพินได้มา2 ต้นยายพินจำชื่อผิดจ้ะ ถ้าอันนี้เป็นฤาษีมงคลยายพินก็ขายเถนฝาดไปแล้วนะจ๊ะ แต่ยายพินว่าเถนฝาดมันกระยุกกระยุยยายพินอาจจะขายผิดไปจ้ะ อยู่ในทดจับขุนแผนแล้ววันนี้ขุนแผนนะเขาจะไปเมืองกาญแล้วเนี่ย ตัวขุนแผนเนี่ย ขุนแผนก็มีกระถางใหญ่นะอีนี่คือบอนใหม่นะบอนเก่ายายพินก็มีนะได้มาชุดเดียวกันนะจ๊ะ ขุนแผนขุนช้างเขาจะพานางพิมพ์ได้อีนี้ นางเทพทองบางที่ก็เรียกนางวันทองบางที่ก็เรียกนางเทพทองจ้ะ อีนี้ก็อยู่ในตับขุนช้างขุนแผนอีกเหมือนกันจ้ะ พอดีมีแขกมาเนาะเดี๋ยวยายพินคุยต่อเนาะอันนี้คือขุนแผนนะจ๊ะ และอันนี้ขุนช้างจ้ะขุนช้างมี2 ตัวจ้ะ ขุนช้างขาเขียวกับขาดำเนี่ยอันนี้ขุนช้างตัวนี้จะสวยกว่าจ้ะ ขุนช้างหุบล่มเนี่ยขุนช้างอะไรทรงเขาจะเป็นอย่างนี้จ้ะ แต่เขาเลี้ยงยากมากเลยนะขุนช้างเนี่ย และอันนี้ก็ขุนช้างอีกตัวหนึ่งจ้ะ นี่ขุนช้างขาดำขาดำจะทรงใหญ่เลี้ยงง่ายกว่าจ้ะแต่ความสวยจะสู้ขุนช้างนี้ไม่ได้ขุนช้างนี้จะสวยกว่าจ้ะขุนช้างนะ และนี่นางเทพทองกับนางวันทองแล้วแต่จะเรียกกันจ้ะ บอนชุดนี้เขาจะทรงคล้ายๆกันจ้ะ รูปทรงคล้ายๆกันสวย กินตากินใจ และไอ้นี้เนี่ย ขุนศรี ใช่หรือเปล่าก็ต้องขออภัยนะถ้าไม่ใช่หรืออะไรยังไงก็ขออภัยนะเพราะยายพินได้มาในนามขุนศรีนะขอบอกว่ายายพินเพิ่งเล่นบอนนะเพิ่งหัดเล่นบอนจ้ะเพิ่งหัดเลี้ยงเมื่อ3 เดือนนี้เองจ้ะ ชุดเนี้ย ไอพินถึงบอกว่าบอนไทยบอนเก่าว่ามองยังไงเขาก็มีเสน่ห์จ้ะและอันนี้ดาบฟ้าฟื้น ยายพินไม่ได้เอาต้นใหญ่มาให้ดูเนาะ เขาแตกหน่อไวนะดาบฟ้าฟื้นเนี่ยยายพินจะบอกว่าเขาแตกหน่อดีมากเลยเนี่ย ยายพินเพิ่งแยกมาเนี่ย ไอ้นี้ หนุมานประสานกายต้นเล็ก แล้วเนี่ยยายพินไม่รู้ชื่อเนาะ เดี๋ยวขอเช็ดเช็ดเช็ดก่อนเนาะอันนี้ยายพินมานั่งเช็ดเช็ดเช็ดใบ เขาจะได้สวยสดใสเนาะ ยายพินไม่ค่อยได้เช็ดใบให้เขาหรอกจ้ะ ยายพินกลัวจะเป็นที่สะดุดตาสะดุดใจคนเนาะเดี๋ยวจะมาขโมยของยายพินซะแต่วันนี้เขาจะเดินทางไกลแล้วยายพินก็เลยมาแต่งตัวให้เขาหน่อย ทำความสะอาดอาบน้ำอาบท่าให้เขาเนาะแล้วก็เติมดินให้เขาให้เต็มกระถางจ้ะ ดินที่ยายพินหมักๆไว้นี่แหละ ยายพินอยากจะบอกว่าแค่นี้เขาก็สวยพอแล้วนะเนี่ย ความสวยของเขายายพินว่าแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วอุ้ยอุ้ยยายพินจะทำ โอ้ดิโป้เท้าออกโทรศัพท์เลยเนาะ นี่จ้ะแค่นี้เขาก็มีความสวยพออยู่แล้วนะยังจะมาด่างให้ยายพินเสียดายอีกดูเนี่ย เพื่อนๆดูนะเนี่ย ยังจะมาด่างยังจะมาป้ายให้เหลือใจอีกเนาะ ยายพินเข้าใจแล้วแหละเวลายายพินไปซื้อบอนไปเหมาบอนเขาเป็นสวนๆทำไมเวลายายพินตกลงแล้วจ่ายตังค์แล้วเจ้าของเขาเดินหันหลังหนี แล้วเวลายายพินขับรถออกนะยายพินจะยืนมองแบบเหลียวมองค่ะว่าเขาจะยืนมองจนรถยายพินนั่นไปเลยจ้ะ ยายพินเพิ่งเข้าใจวันนี้ถึงวันเวลาที่ยายพินต้องมายกบอนที่ว่า ขายแล้วมารอเขาเนี่ย มันทำใจลำบากเนาะ เสียเงิน100,000ซื้อบอนกับมา ขายบอนตอนนี้มันความรู้สึกมันไม่เห็นเหมือนกันเลยอีกตอนจะไปซื้อนะก็ยิ้มยิ้มย่องเนาะนึกถึงกำไรนึกถึงโน่นถึงนี่ถ้าขายเยอะๆดีๆเยอะๆคงจะดี แต่พอมาถึงเวลาวันขายแล้วมัน ใจมันแป้วๆจ้ะเหมือน ยังไงไม่รู้อะมัน บอกไม่ถูกเนาะนี่เจพินก็เลยมานั่งเติมดินให้เขาเนี่ย เขาคงจะหิวเหมือนกันเนาะถ้าเขากินไม่อิ่มเขาก็ ไม่มีความสุขเนาะตอนแรกยายพินใส่ตู้นะเนี่ยทำตู้บ้างอะไรบ้างเปิดบ้างปิดบ้างนี่ จากที่ยายพินสังเกตมานะ จากที่สังเกตมาบอนที่ยายพินเลี้ยงข้างนอกกับบอนที่อยู่ในเนี้ย ความสดชื่นมันจะไม่เหมือนกันจ้ะ บอนที่อยู่ข้างนอกอะ ใบเขาแผ่เราไม่ต้องไปค้ำอะไรเขาเลยจ้ะ กิ่งก้านเขาสามารถตั้งอยู่ได้เราไม่ต้องไปทำไม้ค้ำทำอะไรค้ำเลยนะความสวยเขามีอยู่แล้วจ้ะ แต่อันนี้เห็นไหมที่อยู่ในตู้เนี่ยกระเปาะกระแปะกระเปาะกระแปะ แต่ถ้าบอนอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาสามารถตั้งตัวได้ตัวเองเลยจ้ะ ไม่ต้องไปค้ำไปอะไรเขาเลยจ้ะ ดูความสวยของเขานะอีนี่หนุมาน หนุมานครองเมือง ไปอยู่กับเขาจะดื้ออย่าซนนะลูกลิงน้อย ลิงน้อยของยาย ไปเมืองกาญเราอย่าไปดื้อไปซนกับเขานะลูกเขาจะได้รักลูก ถ่ายรูปไว้เยอะๆเราแต่ยายพินจะได้เอาไว้ดูเนาะ นี่อะไรนะแสนสลานลม แต่ตัวนี้เลี้ยงยากมากเลยนะจ๊ะยายพินอยากจะบอก ยายพินว่าเขาจะดูแลยากนะเหมือนกับอักษรสวรรค์นะ อักษรสวรรค์นี่ยายพินก็ว่าจะดูแลยาก เติมดินเขาให้เต็มก่อนเนาะ น่ารักมาก เดี๋ยวดูต้นน้อยเขานะตะมุตะมิตะมุตะมิน่ารักจ้ะ พินจะพาไปดู ต้นใหญ่เขาก็สวยนะแต่เขายายพินว่าเขาโตช้าจ้ะแสนสลาลมเนี่ย ความสวยของเขานะจ๊ะ มองด้านไหนเขาก็สวยจ้ะ เดี๋ยวต้นเล็กเขาตะมุตะมิ เดี๋ยวยายพินจะให้ดู อันนี้ อักษรสวรรค์ยายพินซื้อมา400มี4ใบเลี้ยงไปตอนเลี้ยงมาตอนนี้เหลือ100เดียวแล้วจ้ะมีอยู่ใบเดียวอ่ะจุ๊ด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 อยู่นะ ขนาดดูแลอย่างดีนะป้อนน้ำป้อนนมทุกวันทุกวันนะ สู้ลิงน้อยของยายพินไม่ได้ลิงน้อยเลี้ยงง่ายจังเลย ลิงน้อยอะแค่มีน้ำให้กินก็อยู่ได้แล้วจ้ะ ลิงน้อยไม่เรื่องมากจ้ะ ยายพินว่าตับหนุมานเนี่ยชุดหนุมานเนี่ยชุดไอ้เนี่ยจะเลี้ยงรามเกียรติ์นะจะเลี้ยงง่ายจ้ะเนี่ยดูลิงน้อยยายพินไหมเนี่ย เอาดินเติมเขาให้เต็ม ลิงน้อยเอ้ยไปอยู่กับเขาอย่าดื้ออย่าซนนะลูก เดี๋ยวจะพินไปหยิบอันนี้ให้ดูแสนสลาลมน้อยเพื่อนๆดูเขานะแสนสลาลมเนี่ยเขาสวยจริงนะ ยายพินเป็นอุ้มเขาเข้าบ้านเลยนะ อุ้มต้นไม้แสนสลาลมเข้าบ้านเลยนะเสียเงินแสนเนี่ยยายพิน รักมากเลยแสนสลาลมเนี่ยแล้วก็ดูต้นเล็กเขาเนี่ย น่ารักจริงๆเลยเพชรเจ็ดสีที่ว่าสวยยายพินยังว่าสวยสู้แสนสลาลมไม่ได้ เพชรเจ็ดสียายพินอยู่ตรงไหนล่ะลุ้นอยู่ตรงไหนต้นใหญ่ก็มีอยู่แต่ยายพินไม่ได้เอามาให้ดูจ้ะ ยายพินยังดูไม่แน่ใจเนาะ และอันนี้อีกเนี่ย เพื่อนๆคิดไหมว่าจะมีบอนสีแบบเนี้ย เพื่อนๆคิดกันไหมเนี่ยว่าจะมีบอนกาบสีแบบเนี้ยเนี่ย เขาเป็นบอนกาบนะเนี่ยความสวยเนี่ย เพื่อนๆใจละลายไม่ถามเพื่อนๆจริงๆเพื่อนๆเห็นแบบเนี้ยเนี่ย จิพินเห็นที่แรกยังคิดว่า มันของจริงหรือใบไม้ปลอมเลยความสีเขาสวยเนี่ย ดูเนี่ย จิพินไปเปลี่ยนไอ้นี้ก่อน ดินที่เขาได้มาตอนที่จิพินได้มาเหมือนกับว่าเขาของเขาบอกว่า หอยมันกินปินไอ้นี่เขา หอยทากเอามากินต้นไม้แล้วเขาเอายาฉีดหอยฉีด ยายพินว่าเขาต้องเอาสูบถังฉีดยาที่มันแบบ เปื้อนยาฆ่าแมลงไอ้ยาแบบยาฆ่าหญ้าทำให้รากบอนหดเนี่ยยายพินสงสัยนะเพราะว่ามาถึงก็ยายพินต้องมานั่งเปลี่ยนยาเปลี่ยนรากเปลี่ยนกระถางหมดเลยเนี่ย ความสวย อันนี้สีเหลือง บอนเหลืองเจ้าของบอกมันมีสามสีอยู่ในใบเดียวกันเนี่ย สวยจริงไหมจ๊ะ อันนี้ขุนสีเริ่มแบ่งสีละขุนสียายพินเริ่มแบ่งเป็นสองสีละ เพื่อนๆดูนะเนี่ย ยายพินไม่รู้จักชื่อนะเดี๋ยวต้อง เลาะหาชื่ออีกสักระยะหนึ่งเนาะ โอ้แล้วอีนี้สีอะไรกันละเนี่ยเพื่อนๆสีอะไรกันละเนี่ย อีนี้ถ่ายแล้วอีนี้เคยถ่ายให้ดูแล้วเนาะบอนกาบสีขาวนะ อันนี้เคยดูกันแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้เคยเห็นแล้วเดี๋ยวให้ดูต้นนี้เพื่อนๆยังไม่เคยถ่ายให้ใครดูโอ้โหเพื่อนดูบอนเปิดนี่มาเปิดยังไงเนี่ย มันเปิดอะไรกันเนี่ยใครมาทำปูนกินหมากหรือมาทำน้ำแดงหกใส่กันละเนี่ย โอ้โห บอนเปิดบอนเปื้อน บอนเปื้อนบอนเปิดแล้วดูเดี๋ยวดูให้นี่ดูนี่อีกต้นหนึ่งนะ นี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนดูใบสีใบบอนยายพินนะเนี่ย ถามจริง อันนี้แสนสลานลมยายพิน จากใจยายพินนะยายพินว่าแสนสลานลมที่ใครว่าสวยๆนะยายพินว่าสวยสู้อันนี้ไม่ได้เนี่ยพวกนี้เนี่ย เพชรเจ็ดสีแสนสลานลมอะไรที่ว่าสวยๆนะ ยายพินว่าการมีเสน่ห์แล้วสู้บอนเปื้อนบอนเปิดแบบนี้ไม่ได้สวยกว่าเยอะดูใบเนี่ย แค่เห็นสีใบก็ใจละลายแล้วเนี่ย แล้วอันนี้อะไรไม่รู้เนี่ยดูเนี่ย โอ้ยเพื่อนๆเนาะ ช่างสร้างสรรค์จริงๆนะ ธรรมชาติเนาะอันนี้บอนเปิด ถ่ายรูปไปเยอะๆเดี๋ยว เขาไปอยู่เมืองกาญแล้วยายพินก็จะไม่ได้ถ่ายเขาเนาะคงไม่มีปัญญาตามไปถ่ายรูปเขาหรอกจ้ะ คงตามไปไม่ถึงเขาเนาะ ใครจะนึกว่าเล็กๆหน้าตาแบบนี้โตขึ้นแล้วจะสวยเนาะ เติมดินก่อนเนาะขอยายพินเติมดินก่อนนะจ๊ะ ไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ กับขุนแผนแสนสถานของยายพินน่ะ อันนี้คือขุนแผนนะเนี่ย แต่อันนี้ต้นใหญ่กักสีแบบสีด้านนั้นน่ะอยู่ข้างนอกจ้ะอันนี้ต้นเล็ก พอต้นใหญ่เขาจะสวยกว่านี้จ้ะ ขุนแผนแสนสถาน นั่งเช็ดใบเรื่อยๆรอคนฝากเขาจะมาแหละข้าวไม่กินละเกินข้าวไม่ลงคอเสียดายบอน รักกันชอบกันก็เป็นกำลังใจให้ยายพินบ้างนะจ๊ะ ยายพินจะได้มีกำลังใจในการไปหาซื้อบอนสวยๆมาถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูจ้ะ เป็นการต่อสายป่านต่อสายใยต่อกำลังใจต่อชีวิตให้ยายพินนะจ๊ะ